และนี่ก็คือวิธีการขยายพันธุ์อีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือวิธีการติดตาค่ะ ลุงเล็กคะ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีมีดครับ
ค่ะมีด
มีมีด ตะไคร้ ดินสอ ยาง
ค่ะ
และถุงครับ
ถุงค่ะ
ถุง นี่พางครับพางเอาไว้เขียน
ค่ะ เชือกฟางนะคะ
สักพาง
แล้วอันนี้ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ตาครับ
ตานะคะ ซึ่งคัดมาจากต้นแม่พันธุ์แล้วใช่ไหมคะ
แม่พันธุ์แม่พันธุ์ดีครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะลุง
เง่า
เง่า เง่านี่ได้จากวิธีการ
เพาะ
เพาะเมล็ดใช่ไหมคะ
มาเลยครับ
เราจะเอารากไอ้ฝอยๆตรงนี้ออกหมดเลยใช่ไหมคะ
เอาทิ้งหมดเลยครับ
หลังจากที่เราตัดแต่งเง่าเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะเอาตามันติดที่ส่วนไหนอะคะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ
คือ เราเลือกยังไงอะคะว่าจะต้องติดยาวแค่ไหน
6 นิ้วครึ่งครับ
ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ จากตรงคอรากใช่ไหมคะ
ครับ คนจะขอหลัก
ค่ะ
เสร็จแล้วนะ
ค่ะ
นี่ครับ
ต้องเฉือนลงไปลึกไหมคะลุง
ครับ เสียนถึงเนี่ยน้อยครับ เนี่ยครับ นี่ครับตอนนี้ถามมาครับ ถามมาต้องดูให้มันมิดชิดแบบนี้
ต้องเลือกตายังไงคะลุง
เลือดตาสวยๆเลยครับตาใสๆอย่างนี้
ค่ะ ที่เห็นติดป้ายว่าท่าปลานี่คือไปเอา
แม่พันธุ์ครับ
ตาแม่พันธุ์มาจากท่าปลาใช่ไหมคะ
แม่พันธุ์ทาปลาครับแม่พันธุ์ดีครับ นี่ครับ
อ๋อ ก็ต้องตัดตรงนี้ให้มัน
ม
ตรงเหมือนักันใช่ไหมคะ
นมิดชิด แล้วครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้มีฟางครับ
และนี่ก็คือเหง้าที่ทำการติดตาเสร็จแล้วนะคะลุงคะแล้วเราจะดูแลรักษามันยังไงอะคะ
ต้องเอาไว้ใน เรือนกระจกครับ
ค่ะ
เรือนกระจกต้อง ทำแตงออกมาปุ๊บ เราต้องเอาถุงออกครับ
ค่ะ
ถุงออกก็คอยรดน้ำเดี๋ยวให้มันเสมอให้มันแห้งเกินไป
ประมาณกี่วันนะคะมันถึงจะแตกออก
สูบเสร็จ 7 วันครับ7วัน
ประมาณ7 วันค่ะถ้าสมมติว่ามันไม่แตกออกก็แสดงว่ามันตายแล้วใช่ไหมคะ
เขาแบบเอาทิ้งมาให้ก่อนมันก็จะออกไปเรื่อยๆครับ
อืม
เราก็คอยดูแลอยู่
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเล็กมากนะคะที่มาสาธิตวิธีการทำการติดตาให้เราดูนะคะ
ครับ ครับ